ตบตรงตักค่ะ ตบตรงตัก ตบตักแล้วก็แปะ ตบตัก แปะ แค่นั้นเอง พอเข้าใจไหมคะ พอเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวลองพร้อมกันหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปนะคะเราจะแบบมีความมวยไทยเล็กน้อยนะคะ เอามือมาป้องกำมือนะคะมาไว้ตรงบริเวณหน้าอกนะคะทั้งสองข้าง แล้วก็ชก เริ่มชกจากฝั่งขวาก่อนนะคะ ไปด้านหน้า ชก 1 ซ้ายชก ขวาชก 3 อย่างนี้ค่ะ สลับกันไป 10 ที ชกไปด้านหน้าค่ะ ชกไปด้านหน้า โอเคนะคะ เดี๋ยวลองทำพร้อมกันดูเนาะ 1 2 3 1 3 4 5 6 7 8 9 10 ได้ค่ะ เดี๋ยวตอนเวลาทำนะคะ เราจะออกกำลังกายเดี๋ยวไม่ได้เราต้องขยายปอด เดี๋ยวช่วยกันร้องดังๆนะคะ 10 ทีนะคะ ช่วยกันออกเสียงดังๆนะคะ เวลานับนะคะ เดี๋ยวต่อไปท่าที่เท่าไหร่แล้วคะ ท่าที่เท่าไหร่แล้ว 6 เพิ่งท่าที่ 6 เองเหรอคะ ต่อไปท่าที่ 9 แล้ว
ต่อไปท่าที่ 9
อยากได้หลายท่าก็ไม่บอกแหม ต่อไปนะคะ ท่าที่ 9 เอามือนะคะ ประสานไว้หลังหัวค่ะ ประสานไว้หลังหัว ถ้าทำได้ข้างเดียวก็เอาไว้แค่ข้างเดียวได้นะคะ จากนั้นค่ะ ให้บิดไปซ้าย ขวาอย่างเงี้ยค่ะ สลับกันไป 10 ทีนะคะ
ต้อง
เดี๋ยวช่วย
ช่วยกันนับด้วยนะคะ
ใช่ช่วยกันนับด้วยนะคะ เดี๋ยวทำพร้อมกันนะคะ เริ่มจากซ้ายก่อนนะ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ต่อไปท่าสุดท้ายแล้ว ให้เอามือนะคะกำอย่างนี้ไว้สองข้างนะคะ แต่ถ้าใครได้ข้างเดียวก็กำไว้อย่างนี้ข้างเดียวได้ค่ะ จากนั้นก็สับไปที่ช่วงไหล่สับเบาๆนะคะ แค่อย่างนี้ สับไปที่ไหล่ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา อย่างเงี้ยค่ะ ปึ๊บ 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 ได้ไหมคะ อย่างนี้ ยึบ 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 เริ่มจากซ้าย เริ่มจากซ้ายนะคะ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา พอเข้าใจไหมคะ พอเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวลองทำพร้อมกันดูนะคะ เดี๋ยวช่วยกันนับดังๆนะคะ 1 2 องสาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ 10สุดยอดกันเลยนะคะ เดี๋ยวทวน 5 ท่าหลังก่อน